น้องรัตเห็นนี่พ่อจะเครียดพู้นเลยพี่น้อง ไข่ลูก กุ้ง อืมไข่ลูกพี่น้อง ไข่ลูกกินกับตั้มเนี่ยโอ้สุดยอดเลย ลองอ่าลองกินกับกุ้งเบิ่งพี่น้องนี่เนาะ สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขูสุคนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าว Khamseng เนาะพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องกะ มื้อนี้พี่น้องมาอยู่ที่เรือนแม่เฒ่าเนาะคือสิเจอก็ได้พี่น้องเนาะนี่หลังบ้านเนาะพี่น้องหลังบ้านแม่เฒ่าเนาะ กลับมาอยู่ปากเซ อีกครั้งหนึ่งพี่น้องเนาะ กะเฮาเมื่อบ้านน้องรัตเนาะเมื่ออัน หยังพ่อเฒ่าใหญ่เสียเนาะ เพิ่นเสียโตเนาะมื้อ สามมื้อหลังสาสามมื้อนี้แหละเนาะเสียโตไปเนาะเฮาก็ไปนอนพุ่นสองคืนเลยพี่น้องแต่มื้อนี้ Khamseng กลับมาพี่น้องกลับมาผู้เดียว <laughs> เพราะว่า มัน อยู่พุ่นมันก็ วุ่นหลายอย่างแน่เนาะเฮาก็แล่นซอยเวียกซอยงานเพิ่นแล้วก็มันก็บ่ค่อยมีเวียกแน่เนาะก็มื้อนี้ Khamseng กลับมาปากเซเนาะมีเวียกอยู่ปากเซหน่อยนึงพี่น้องก็กลับมาผู้เดียวเนาะ มื้ออื่นหรือมื้อฮื้อก็อาจสิได้กลับมาหาน้องรัตคือเนาะน้องรัตอยู่พุ่นแหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้พี่น้องมาจัดสุดพิเศษพี่น้องที่ อ่าน้องรัตมักเนาะ ก็ เพิ่นเห็นนี่เพิ่นเห็นคลิปนี้เพิ่นก็คือสิอ่าเว้าให้เลยพี่น้องเนาะว่า อ่านซื้อกินผู้เดียว <laughs> เออ กุ้งสดพี่น้อง กุ้งสดเนาะของที่น้องรัตน้องรัตมักก็คือส้มตำพี่น้องเนาะเป็นส้มตำประเภทตำทะเลตำกุ้งตำหมึกตำปู ทุกอย่างนะที่เป็นตำเนาะน้องรัตมักเบิดพี่น้อง ทุกอย่างที่เป็นตำเนาะน้องรัตเพิ่น มักที่สุดเลยก็คือตำพี่น้องเนาะในเมนูเนาะพี่น้อง ก็ มาอยู่เฮือนเนาะพี่น้องอยู่ผู้เดียวเนาะอ่า นี่แหละอยู่เฮือนแม่เฒ่ามานอนอยู่ผู้เดียวเนาะแม่เฒ่าก็อยู่บ้านคือกันเนาะอยู่กับน้องรัตพุ่นแหละอยู่บ้านเนาะ ส่วน Khamseng ก็มาหาหาก็มาฮอดน้องยานี่แหละพี่น้องเนาะก็เลยแวะซื้อนี่ยากินเนาะพี่น้อง สิมากินให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ <coughs> เออ สามสิบห้าพันพี่น้อง ตั้มนี่ สามสิบห้าพันเนาะ ก็ ตกเป็นเงินไทยก็ร้อยหนึ่งพอดีพี่น้อง ตกเป็นเงิน ลาวก็สามสิบห้าพันเนาะแล้วก็ตกเป็นเงิน เงินเหรียญก็ สาม สามเหรียญ สามเหรียญกว่าๆเนาะพี่น้องอืมถ้วยหน่อยโพดบ่จัก ถ้วยอาจสิหน่อยโพดบ่จักพี่น้อง น้องรัตเห็นนี่ <laughs> น้องรัตเห็นนี่อยากอันนั้นอยากซูนซูนเลยเลยพี่น้องนี่เนาะ อืม หลายๆลิพี่น้อง แล้วก็ไข่ลูกพี่น้อง บ่แม่นได้พี่น้องบ่แม่นไข่ลูกเนาะไข่แม่พี่น้อง นี่เราก็ได้มาอยู่บ้านก็เกี่ยวข้าว ปลูกมันเนาะพอดีแม่ก็ป่วยแม่ Khamseng ก็ป่วยแน่เนาะบ่สบายเนาะก็พามา พามาปากเซ่พี่น้องพามากวดเนาะคือที่เห็นในคลิปมันแหละ พอดีมา มาพ่อกับอัน พ่อเฒ่าใหญ่เสียเนาะพ่อเฒ่าพ่อของพ่อน้องรัฐเสียเนาะ ก็เลยว่าให้แม่ย่าน้องรัฐหรือแม่ Khamseng นี่กลับเมื่อก่อน ส่วน Khamseng กับน้องรัฐก็ไปเนาะไปแล่นเวียกไปซอยเวียกอยู่ทางบ้านพุ่นแหละ ตัวนี้มันต่ำพี่น้องน้ำซุปนี่เนาะอาจสิบ่เห็นพี่น้องมา กินยั่วๆนำกันพี่น้อง อ่าห่านข่อยอ่าบางเยาะนี่แหละพี่น้องแซ่บห่านนี้เนาะ ไผก็มักพี่น้อง เขานิยมกินพี่น้องห่านนี้แล้วเนาะ ห่านข่อยบางเยาะ บางเยาะบางเยาะลักสองพี่น้องอืม บ่คักพี่น้อง ใส่ไม่ทู่บ่คัก ต้องใส่มือ อืม มีกุ้ง น้องรัด น้องรัดเห็นเนาะ น้องรัดเห็นอาจจะ มีเรื่องได้อืมพี่น้อง มากระถิน อืม บ่ล้างดอก มันสิ บ่มีวิตามิน ข้างล่างมันสิบ่มีวิตามินพี่น้อง อืมมากระถินดกดก แม่ Khamseng มามื้อนั้นก็เก็บเมื่อเนาะถุงหูใหญ่หนึ่ง เก็บใส่ถุงแล้วก็เอาเมื่อพุ่นแหละเมื่อสารวันเนาะ เมื่อกินกับ แล้วแต่ผู้มักพี่น้องกินกับอ่าต้มกับ กับอ่าหยัง ป่น อืม ยั่วๆพี่น้องอืมกุ้งเป็นโตเลยกุ้งสดพี่น้อง เพราะว่า ห้ามนี่เขา หับมาจากกัน ยังว่าเขาเอิ้นว่ารถ รถอันนั้นโดยตรงเลยเนาะ โอ้คือกันพี่น้องแต่ว่ากุ้งนี่สดอีหลี หมากกระถินกระสดพี่น้องเก็บจากกก ผู้เดียวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มีเมียมา <coughs> เนี่ยกันอยู่พี่น้องเพราะว่า มัน เวียกก็บ่ค่อยมีมีแต่อยู่เป็นเพื่อนเขาเนาะอยู่เพื่อนดีกะเพื่อนดีผู้เฒ่าใหญ่ อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะเพราะว่า คนก็บ่หลายปานใด แต่ว่าบ่ค่อยมีเวียกหรอก เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้นอนพี่น้อง จนแจ้งนั่งเพราะว่าบ่มีคนแหม เห็นอ่าผู้เฒ่าผู้ใหญ่เขาเล่นเล่นไพ่ สองวงเลยสองวงเนาะประมาณ เจ็ดแปดคนวงหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าคน เออ Khamseng ก็ ต้มน้ำต้มกาแฟต้มโอวัลติน เอาน้ำดื่มน้ำตำบักหุ่งหยังกับน้องรัฐนี่แหละ ค่อย เสิร์ฟให้เขาพอได้กินแบบบ่ให้ง่วงนะพี่น้อง ไผอยู่ปากเซพี่น้อง ชวนไปหลินเด้ออยากไปหลิน บ่มีเงินเด้อพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็แพงเลยพี่น้องไผมีก็ อ่าจ่ายให้กินแน่พี่น้องตอนแรกนี่ไผอยู่ไกลนะไผอยู่ปากเซเนาะ เป็น เอฟ ซี Khamseng นะเลี้ยงเลี้ยงเขาในจักบาทนึงเนาะตอนแรกนี่ อืม กินเลยเหรอพี่น้อง ยอดกฐิน ยอดกฐินพี่น้อง บ่ล้างดอกมันสิเสียอันความสด พี่น้องอืมลืมพี่น้อง ไข่ลูกพี่น้องอืม ลืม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  ไข่ลูกนี่ไผที่บ่เคยกินเนาะพี่น้องมา ซื้อส้มตำอิหยังนี่ซื้อไข่ลูกมาใส่พี่น้องเนาะ ใครที่บ่เคยบ่เคยใส่นะลองใส่เบิ่งเนาะ เอาเอาไข่ลูกนี่ใส่ส้มตำพี่น้อง ใครที่บ่เคยใส่เนาะใส่เบิ่งพี่น้องใส่แล้วก็แบบเขา ซาวๆเขาล่นหรือว่าเขาล่นเขาล่นให้มันเข้ากันหั่นนะแล้วก็กินเบิ่งพี่น้องอู้สุดยอดเลย Khamseng อ่ากินตำยามใดนี่มักตัวนี้ครับพี่น้องขาดบ่ได้อีหลีเนาะ ของแซ่บดีนะพี่น้อง มันแบบมันเข้ากันได้ดีนะ อีกุ้งได้จักโตฮะกินกินไปจักโตละ บ่ว่าได้จักโตเนาะคุณตำใส่เนาะ อืม อืมครับเนาะ อีกุ้ง ห่านนี้ประเทศแซ่บพี่น้อง อืม ไข่ลูก ต่อต่อพี่น้องมันหลุดมันอ่าสะดุดกล่องมันสะดุดหน่อยนึงเนาะ ต่อไหม โอ้ยไหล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  ไข่ลูก กุ้ง อืมไข่ลูกพี่น้อง ไข่ลูกกินกับตั้มเนี่ยโอ้สุดยอดเลย ลองอ่าลองกินกับกุ้งเบิ่งพี่น้องนี่เนาะ น้องรัดเห็นนี่พ่อจะเครียดกูเลยพี่น้อง สุดยอด อืมหลายอยู่พี่น้องไอ้กุ้งนี่หลายอยู่ เพิ่นให้มาหลายอยู่ สองโต้เลยพี่น้องมา อืมพี่น้องมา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  รุ่นนี้เขาบ่ใส่ เขาบ่ใส่ไม่ทู่หรอก อันนี้คือ ขึ้นน้ำซุปพี่น้อง เพิ่นให้ตอนเลือดมั่ง กินอ่างเมียเจ้าของพี่น้องเมียเจ้าของเห็นเนี่ยก็ศูนย์ ศูนย์ศูนย์เพิ่นว่าแล้ว อืม มีผงบินตำพี่น้อง ไอ้เฒ่าพุ่นว่าอันบ่าวเฒ่าพุ่นว่าอันผงบินตำ อืมสุดยอดพี่น้อง ยามมื้อแลงพี่น้อง เดี๋ยวตอนแรกนี่อ่าลอยเมียไปเที่ยวพี่น้อง หาอัน คนจ่ายให้ก่อนว่าว่ามีอ่า เอฟ ซี คนใดใจดีพี่น้อง จะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนาะก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้อง เป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้อง หลังจากแล้วงานทุกอย่างกลับเมื่อบ้านเมื่อเห็นหน้า ว่าปีนี้ Khamseng กับน้องรัตน์เสียหน้าพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะ เสียกับอ่า แม่เพิ่นก็เฮ็ดนาเสียนำบ่ได้ล่ะ แม่เพิ่นเจ็บเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเสียนำไผเนาะ ผู้ใดเสียหน้าเจ้าของอันที่เคยเฮ็ดทุกปีผู้ใดที่อ้ายเพิ่นเคยเฮ็ดเนาะแต่ว่าปีนี้อ้ายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะเฮาสิเฮ็ดพี่น้อง ว่าสิรอดหรือบ่พี่น้องเนาะ ไปติดตามชมตอนต่อไปพุ่นแหละพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย